อีกหนึ่งเรื่องราวอันนี้ไม่ใช่ยิ้มไม่หยุด อันนี้กรี๊ดไม่หยุด EP
นี่ลงจาก Twitter ยังคะ
ยังอยู่นะพี่ยังค้างอยู่เลยมั้ง
โอ้โหสุดยอดมากค่ะ
สุดจริง ๆ ฮะกำลังพูดถึง Mask Singer 12 นะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาเสียงกรี๊ดฮือฮาจากแฟน ๆ ในรอบเพลงที่ 2 ครับ ออกอากาศเมื่อคืนนี้เลยนะฮะ แข่งขันกรรมการ Dream Team กับ 4 หน้ากากในกรุ๊ป B ครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้ากากมดงาน หน้ากากเทพฮอรัส หน้ากากเห็ด แล้วก็หน้ากากผักรวมครับ โชว์พลังเสียงเต็ม max นะครับ แล้วก็สกีวันร้อนนี่คือว้าวจริง ๆเนรมิตเวทีของเราโชว์อลังการ
อืม
กับกรรมการ Dream Team ของเราก็มาร่วมทายตัวตนที่แท้จริงนะฮะว่าใครอยู่ใต้หน้ากากเห็ดซึ่งเปิดแล้วพี่ หน้ากากเห็ดคือไอซ์พาริสครับ
นี่
แฟนคลับก็กรี๊ดกันคอแตกสิครับแบบนี้
<laughs>
ซึ่งในความสนุกนะครับของ Mask Singer 12 EP 8 เนี่ย เริ่มต้นไล่เรียงเลยดีกว่า โชว์สุดพิเศษศิลปินระดับ global อย่าง WayV ครับ มาเสิร์ฟความสุขให้กับแฟน ๆ ชาวไทยด้วยบทเพลง Try My Luck นะฮะมินิอัลบั้มชุดล่าสุดอย่าง Phantom ครับ ส่งเตนล์ฮะสมาชิกวงขึ้นเป็นกรรมการพิเศษร่วมกับกรรมการ Dream Team ของเรานะ มากระชากหน้ากากสีหน้ากากที่เหลือในกรุ๊ป B ต่อด้วยโชว์ของหน้ากากมดงานในเพลง Unstoppable นะฮะ ปล่อยเสียงสุดทรงพลัง พร้อมกับออกท่าทางเพื่อบ่งบอกความเป็นตัวตน
จนทำเอากรรมการถึงกับขนลุกเลยทีเดียวค่ะ หน้ากากเห็ดกับเพลงทุกนาทีที่สวยงาม มาด้วยเสียงนุ่มนวลสื่อความรู้สึกผ่านเสียงร้อง ซึ้งกันไปต่อหน้าต่อตากันเลยกับหน้ากากผักรวมค่ะ ในเพลงถ้าเราเจอกันอีก ใช้น้ำเสียงหวานๆด้วยทักษะการร้องที่ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ ปิดโชว์กับหน้ากากเทพฮอรัสค่ะ เพลงตะกายดาวนี่พี่ชอบมากขนลุก
ใช่
สร้างความเซอร์ไพรส์กับเสียงร้องอันทรงพลัง และความตื่นตาตื่นใจกับ production ที่สุดอลังการให้กับผู้ชมเป็นอย่างมาก
ร่วมค้นหากันเลยนะครับแฮชแท็กอย่างที่บอกฮะเตนล์หน้ากากนักร้องขึ้นอันดับหนึ่งเทรนด์ Twitter ไปเมื่อค่ำคืนเป็นที่เรียบร้อยอย่างไม่แปลกใจด้วย
ตอนนี้ยังไม่ลงค่ะ
คือเจ๋งจริง ๆฮะร่วมค้นหาตัวตนที่แท้จริงนะครับ
ครับ
ผ่านเสียงร้องภายใต้หน้ากากอยากรู้จริงใครคือใครนะ เก่งกันเหลือเกิน
เก่งมาก
รายการ Mask Singer 12 ครับ การแข่งขันในกรุ๊ป 4 วันพุธที่ 10 พฤษภาคมนี้นะฮะ2ทุ่ม 5 นาทีครับ ทางช่อง Workpoint 23 ของเรา และติดตามความเคลื่อนไหวข่าวสารต่าง ๆ นะ ทุกช่องทางออนไลน์พิมพ์ง่าย ๆ เลยครับ The Mask Singer หรือ Hashtag Mask Singer 12 ติดตามกันได้ให้เต็มที่เลย
จะบอกว่าแต่ละหน้ากากในวันที่เขาโดนเปิดเลยเขาเล่าที่มาที่ไปบางหน้ากากสุดว้าวมากๆของพี่อาร์มก็สุดว้าว
ขอบคุณครับ
ก็ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ใดๆเลยใครโดนเปิดไปก็ชื่นชมในเรื่องราวของการทำการบ้าน ใครที่ยังไม่โดนเปิดคุณเจ๋งมากแล้วไปต่อเรื่อยๆเลยนะคะเชียร์
ใช่ชุดหน้ากากสวยนะพี่เนาะ
หน้ากากสวยมาก
สัปดาห์หน้าเจ๋งมากเลยอ่ะ
เจ๋งมากเจ๋งมาก
โอ้ห้ามพลาดนะคุณผู้ชมครับ
ครับ